ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีย้อนยุค ลิขิตรักสองนครา Fateful Love นำแสดงโดยจางฮั่นกับจูซวี่ตันค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของสาวนักบู๊หน่วยรบพิเศษ ที่ระหว่างปฏิบัติภารกิจเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในหน้าที่ ก็เกิดวาร์ปทะลุมิติมาอยู่ในร่างของหานจือฉี คุณหนูผู้อ่อนแอ บุตรอนุภรรยาเสนาบดีผู้น่าสงสาร ที่ถูกพี่สาวจัดฉากให้พลาดพลั้ง ไปนอนค้างอ้างแรมกับผู้ชายค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าค่ำคืนนั้น ผู้ที่มามีปฏิสัมพันธ์กับน้องนางเอก ก็คือ จุนเป่ยเย่ พระเอกของเราค่ะทุกคน เขาผู้นี้มีฐานะสูงส่งเป็นถึงองค์ชายสี่แห่งแคว้นเทียนหมิง ลบทับจับศึกเก่งไม่มีใครเกิน จนได้รับฉายาเทพสงครามค่ะ แต่ด้วยความที่นางเอกโดนมอมจนภาพตัดนะคะ ก็จึงจำพระเอกไม่ได้ค่ะ ต่อมาเมื่อถูกพระเอกเลือกเป็นชายาเอก ก็ยอมตามน้ำไป ด้วยเห็นว่าพระเอกเนี่ยพกกริดนะคะ ที่อาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทะลุมิติค่ะ ส่วนพระเอกนั้นก็เกิดความสนใจในตัวนางเอกมาก เพราะคิดว่านางเอกอาจมีร่างพิเศษที่รอยพิษไม่กล้ำกลาย เพราะในคืนวันไนท์สแตนนั้นนะคะ พระเอกที่โดนพิษมาค่ะ ได้ถ่ายเทพิษไปยังร่างของนางเอก แต่นางเอกกลับรอดมาได้แบบไม่เป็นอะไรเลย นางเอกคนเก่งของเราหลังย้ายมาอยู่จวนอ๋อง ก็ถูกท้าทายและทดสอบต่างๆนานาค่ะ ในฐานะชายาของพระเอก ท่ามกลางการต่อสู้แย่งชิงอำนาจของการเมืองราชสำนักสุดดุเดือดนะคะ แต่นางก็ผ่านแต่ละด่านมาได้แบบสะใจกองเชียร์อย่างใหญ่ยิ่งนัก ทำเอาพระเอกเนี่ยอึ้งและทึ่งไปเลย สุดท้ายก็หลงรักนางเอกไปแบบเรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะ ส่วนจะมีดราม่าหรือไม่เมื่อนางเอกรู้ความจริงว่าพระเอกใช้ร่างนางเพื่อแก้พิษ แล้วตัวตนที่แท้จริงของนางเอกคือใครกันแน่ ก็ต้องตามไปดูกันละค่ะ จะใจชื้นได้หน่อยก็ตรงที่ว่าเรื่องเนี้ยน่าจะจบดี happy happy ค่ะ เพราะว่าเรื่องย่อของ WeTV เฉลยไว้ให้นั่นเอง ใครชอบซีรีส์ที่นางเอกเก่งๆ บูสบันไม่ยอมคน พระเอกงานดีเคมีลงตัว ตามไปดูกันได้เลยที่ WeTV นะคะ จำนวน สี่สิบ ตอนจบค่ะ ก่อนจากกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย